สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูมาปูคนสวยอีกแล้วนะคะ คุณครูชื่อนางสาวกาญจน์สุดา สำโส๊ะค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูมะปูคนสวย เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูสอนอยู่ที่ไหนคะลืมกันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูสอนอยู่ชั้นบริบาล 1/1 ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าวนะคะลูก เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะลูก สัปดาห์ที่ 26 ค่ะลูก หน่วยการเรียนรู้นกน้อยน่ารัก หรือนกน้อยร่าเริง มันก็เหมือนกันนะคะลูกเด็กๆรู้ไหมคะ ส่วนประกอบของนกน้อยน่ารัก ควรมีอะไรบ้าง นั้นมาเรียนรู้กับคุณครูมาปูคนสวยกันเลยค่ะ นกก็ต้องมีลักษณะและรูปร่างของนกนะคะ ลูกก็ต้องมีปีก ปีกแล้วก็ต้องมีขาสองขา มีขาสองขาแล้วก็ต้องมีอะไรลูก ถึงจะบินได้ มีขน มีขนมันด้วยนะคะลูก แล้วก็มีส่วนประกอบอะไรอีก บินได้ บิน ลูกเคยเห็นไหมคะที่บ้าน คุณครูเชื่อว่าบางบ้านก็คุณพ่อเลี้ยงอยู่นกนะคะ บางบ้านก็ไม่ได้เลี้ยง แต่เคยเห็นเคยชินตากันใช่ไหมคะ มีรูปร่างลักษณะแล้วก็ต้องมีอะไรอีกคะลูก ต้องมีที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยของนกคืออะไรบ้างคะ รังนกที่เคยเห็นไหมคะลูกที่อยู่บนต้นไม้เป็นรังนกอยู่ หรือไม่ก็กรงของนกนะคะ ถ้าไม่อยู่ในรังก็ต้องอยู่ในกรงหรือไม่ก็อยู่ที่สวนสัตว์ แต่ก็ต้องมีกรงอยู่ดีอะค่ะลูก เด็กๆเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ ที่มีที่อยู่อาศัยแล้ว ก็ต้องมีอาหาร อาหารของนกคือผลไม้ หนอนลูกเคยเห็นไหมคะ แล้วก็แมลงที่นกสามารถกินเป็นอาหารของมันได้นะคะลูก เด็กๆรู้ไหมคะว่า มีอาหารแล้วก็ต้อง ทำอะไรอีกคะ ต้องการดูแลรักษา เราควรให้อาหารกับนก และให้ความรักกับนกนะคะ คือถ้าเราเลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเรา เราควรให้อาหารและให้ความรักกับมันนะคะลูก มันก็รักกับเรา ถ้าเราเลี้ยงดี เขาก็เชื่อฟังเรา เด็กๆรู้ไหมคะว่า มีการดูแลรักษาแล้ว มีอะไรอีก ประโยชน์และโทษนะคะ ลูกรู้ไหมคะ ประโยชน์และโทษก็สำคัญนะคะ เด็กๆควรเรียนรู้ไว้ ฟังคุณครูปูนะคะ โทษ นำโรคมาสู่คน นกก็นำโรคมาสู่คนได้เหมือนกันนะคะลูกเด็กๆควรรักษาและดูแลให้ดีนะคะวิธีรักษาก็ควรฟังไว้นะคะ นั่นโทษไปแล้วนะคะโทษนำโรคมาให้ คนมาสู่เรานะคะมาสู่คนเลี้ยง ประโยชน์ของมันให้ความสวยงามกับเรา ให้ความสวยงามพอเราเลี้ยงอยู่หน้าบ้านอุ้ยใครมาก็ชมอุ้ยนกน่ารักจังเลย เด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆขาสิ่งที่ครูสอนไปนะคะเด็กๆจำด้วยนะและคุณครูมีใบงานให้ลูกทำด้วยนะคะเด็กๆไปทำให้เรียบร้อยแล้วมาส่งคุณครูนะคะช่วงนี้ลูกควรออกจากบ้านใส่แมสให้เรียบร้อยและล้างมือกับเจลล้างมือให้เรียบร้อยนะคะนั้นคุณครูปูขอลานะคะลูกบ๊ายบาย